กินข้าว
ไม่มีงานนี่แหละหลับต่อดีกว่า
อ่า
เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เรา เอ้ย เรา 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 เราได้มาโฟกัส เราได้มา concentrate กับสิ่งที่ ชั่วโมง ซึ่งนอนเร็วแล้วแปดชั่วโมงมันก็คือ timing ในการใช้ชีวิตเนี่ยมันมันเท่ากัน อยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์คนเขาใช้ชีวิตตอนเช้ามากกว่าหรือว่าตอนคืนมากกว่า
ส่วน
มีเทนแรงเหนือกว่า ซีเทนสูงกว่า
พี่คิดคะ
จ้า
โรซ่าไลโคปีนฝาเขียวนี่ซอสปะคะ
เหนื่อยไหมครับ สู้ๆนะครับ
ดูอยู่นะคะ น้องเขาก็ขายของให้เต็มที่แล้วนะคะ
ขายเต็มที่ครับผมต้องดูครับ
โอเค มา มาที่เพลงต่อ
มันมันก็มีพวก detail ที่เราต้องฝึกมันฝึกกันคนละอย่าง
ผมรักคุณต้องทำยังไงครับ
ใช่ไหมนิด
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่นตุ๋มต้มนึ่ง
ต้มไอทีนี้แจ็คกี้
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ไอ้ตัวจริง
แม้คนที่เคยมีรักในใจเวลา ก็พรากมันไป ถึงคราวที่ฉันต้องไป เข้าใจเมื่อเธอบอกลา ถึงคราวที่ฉันต้องไป ต้องยอมเข้าใจเมื่อเธอบอกลา
ไม่ให้ไปแล้ว